สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็จะมาเล่าประสบการณ์จริงที่ผมได้พบเจอกับสิ่งหลอนๆให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งชื่อเรื่องนี้ผมขอตั้งชื่อเรื่องว่า ใครข้างห้อง ก็ย้อนไปสักประมาณ 5 ปีที่แล้วนะครับ ก็ช่วงนั้นผมก็ เข้าเรียนมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งครับในตัวจังหวัดนะครับ ก็นักศึกษาหลายคนก็น่าจะรู้นะครับว่าการที่เรา จากบ้านไปนะครับ เราก็ต้องมีที่พักแล้วก็เราต้องเช่าห้องนะครับ ก็ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งครับที่ต้องเช่าห้องอยู่นะครับ เพราะว่าระยะทางจากบ้านไปมหาวิทยาลัยก็ใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงในการเดินทางนะครับ ก็ไม่ไหวในการที่เราจะต้องเดินทางไปกลับบ้านมหาลัยอยู่ทุกวันครับ ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งครับที่ต้องเช่าห้องอยู่นะครับ การเช่าห้องของผมในครั้งนี้นะครับ ก็คือประเด็นหลักเลยนะครับ ที่ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็วันนั้นนะครับก็คือเป็นวันแรกนะครับ ที่ผมได้ย้ายเข้าไปอยู่ที่ หอพักหอนั้นนะครับ ก็ผมก็ไม่รู้จัก เพื่อนบ้านเพื่อนห้องนะครับว่า เป็นใครมาจากไหนหรือว่าเขาชื่ออะไรนะครับ ผมก็ไม่รู้จริงๆนะครับ แล้วก็ไม่เคยได้เห็นหน้าเขาเลยนะครับ ก็ถึงแม้ว่าเราจะได้อยู่ ห้องข้างๆกันนะแต่ผมก็ไม่เคยได้เห็นเขาเลยครับ ไม่เคยเห็นรถเขาไม่เห็นเขาเปิดห้องมาคุยอะไรนะครับ แต่ว่า ทุกๆวันนะครับก็จะมีเสียงครับก็จะมีเสียงเหมือนว่าทำกิจวัตรประจำวันของเขานะครับ ก็ไม่ว่าจะเสียงเข้าห้องน้ำเสียงล้างจานเสียงนอนนะครับ เสียงปัดที่นอนนะครับ ก็ได้ยินอยู่ทุกวัน แล้วก็ผมก็รู้สึกว่าผมก็ไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับ ก็เราก็อุ่นใจนะครับว่ามีเพื่อนเพื่อนเพื่อนอยู่นะครับ ในตัวผมนะครับผมก็ไม่ได้เอะใจนะครับว่า มันจะมีอะไรนะครับ ผมก็ได้ใช้ชีวิตตามปกติของผมนะครับ ก็ตื่นเช้ามาผมก็ได้ยินเสียงล้างจานอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ผมก็ไม่ได้สงสัยอะไร แต่ที่สงสัยอยู่อย่างเดียวก็คือ ทำไมเขาล้างจานถึงเขาไม่ได้มาล้างจานหลังห้องนะครับ ก็ได้ยินเหมือนเขาล้างจานอยู่ในห้องน้ำนะครับ ผมก็ได้ยินเสียงล้างจานเสียงอะไรตามปกติของทุกวันนะครับ ก็ได้ยินซ้ำไปซ้ำมาทุกๆวันนะครับ ผมก็ไม่ได้เอะใจอะไร ก็มาวันหนึ่งนะครับ เจ้าของหอนะครับ ก็เขาได้เอาคีมเหล็กนะครับ มาตัดกุญแจหน้าห้องเขานะครับ ผมก็ด้วยความที่สงสัยนะครับ ผมก็เข้าไปถามเจ้าของห้องนะครับ ก็ถามไปถามมาครับก็ได้รู้มาว่าห้องนี้นะครับ ไม่มีคนอยู่มา2 เดือนแล้ว และตัวผมนะครับ ผมก็ได้บอกเจ้าของห้องนะครับว่า ผมก็ได้ยินเสียงอะไรแบบนี้อยู่ทุกๆวันนะครับ ก็ ก็รู้สึกตกใจนะครับว่าทำไมนะครับมันไม่มีคนอยู่นะครับทั้งที่ผมก็ได้ยินเสียงกิจวัตรประจำวันของห้องห้องนี้อยู่ทุกวันนะครับ ก็ เจ้าของหอนะครับก็ทำหน้าแบบตกใจนะครับเหมือนกับว่า ผม สงสัยเริ่มสงสัยนะครับว่า มันมีอะไรนะครับก็ หลังจากนั้นนะครับก็ผมก็ได้ไปถามคนละแวกนั้นดูนะครับว่า ห้องข้างๆผมเนี่ยมันมีอะไรนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ คำตอบของ คนแถวๆนั้นนะครับที่ผมได้ไปถามแล้วเขาได้บอกมานะครับก็มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับก็เป็นนักศึกษาเนี่ยนะครับก็สักประมาณสัก10 ปีที่แล้วนะครับ เหมือนกับว่าเขาอกหักครับจากรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับก็คือแบบเขาก็ได้คบหากับรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับแล้วก็รุ่นพี่คนอื่นก็ไปมีผู้ชายอื่นนะครับเขาก็ ทำใจไม่ได้แล้วเขาก็ได้ผูกคอตายนะครับก็กว่าจะพบศพก็ประมาณ3 วันเลยนะครับ ก็ ผมก็ได้ยินแบบนั้นผมก็รู้สึกแบบ หวาดกลัวนะครับแต่ ทำอะไรไม่ได้นะครับก็ต้องจำใจอยู่ต่อไปนะครับก็ได้ยินเสียงอะไรผมก็ ทำเหมือนว่าผมไม่ได้ยินเสียงนะครับก็รู้สึกกลัวนะครับ ผมก็ทนอยู่นะครับจนผมจบปี 4นะครับก็ตอนนี้ผมก็ได้จบมาแล้วครับแต่ก็ยังอยู่ห้องนั้นครับผมก็ยังอยู่ห้องเดิมอยู่นะครับก็ ทุกวันนี้นะครับถ้าบอกเลยว่า ยังกลัวไหมผมบอกเลยนะครับผมก็ยังรู้สึกกลัวนะครับแต่ว่าด้วยความที่ผมชินไปแล้วนะครับได้ยินอยู่ทุกวันก็บอกได้เลยครับว่าตอนนี้นะครับก็ไม่ได้ยินเสียงแบบว่าล้างจานเข้าห้องน้ำเปิดไฟเปิดเพลงอะไรนี้ก็ไม่ได้ยินเลยนะครับก็ที่จะได้ยินก็คือแบบว่ากระโดดใส่เตียง ปัดที่นอนแล้วก็ เสียงแบบกวาดขยะอะไรแบบนั้นนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบเหมือนเมื่อก่อนก็ไม่ได้ยินเลยนะครับก็ตอนนี้ก็อยู่กับ เพื่อนนะครับก็อุ่นใจไประดับหนึ่งนะครับว่ามีเพื่อนอยู่นะครับเราก็ไม่ต้องกลัวอะไรเยอะนะครับ แต่ ตอนนี้นะครับผมก็ รู้สึกว่าผมไม่โอเคกับห้องห้องนี้นะครับก็มีปัญหากับเจ้าของห้องนะครับ ผมก็จะต้องย้ายออกเร็วๆนี้ โอเคครับนี่คือเรื่องทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมก็เป็นนักเล่ามือใหม่นะครับที่เพิ่งเปิด YouTube นะครับก็ตอนนี้ครับก็ยังมีคน Subscribe อยู่น้อยมากครับคนดูก็น้อยมาก ก็มาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็จะมาเล่าเรื่องหลอนๆให้ทุกคนได้ฟังกัน เรื่อยๆนะครับก็ส่วนตัวผมนะครับผมก็ มีเรื่องหลอนๆครับก็เยอะนะครับก็เจอมาเยอะ ได้ฟังจากเพื่อนๆก็เยอะนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ฝากช่องนี้ด้วยนะครับเรื่อง หลอนๆนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณมากเลยครับที่ทุกคนได้สละเวลาของท่านได้มาชมนะครับโอเคครับก็สวัสดีครับ